อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรถบ้านยางโต จะมารีวิวเวฟร้อยสิบของผมนะครับ ใน TikTok ก็มีคนขอมานะครับ คนหนึ่ง แล้วก็แจกส่งอ่ะเดี๋ยวผมจะรีวิวไปเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากช่วยหน้าก่อน อันนี้ ปั๊ม นี่ปั๊มดอกก้านเบรกของ แมมโบ้มั้งของเพื่อนมาใส่ ใส่ก้านเดิมได้ แล้วผมไม่ค่อยแต่งอะไรมากครับ มีล้อของอาร์กอนนะครับ อาร์กอนหนึ่งจุดสี่นะครับ ราคาก็ประมาณพันแปดนะครับ ยางนี้เป็นห้าสิบทับร้อยนะครับผม ข้างหน้า ชุดหน้าก็เป็นแค่น็อตเลสจานนะครับ อันนี้น่าจะ อันนี้เพิ่งซื้อไม่ใหม่ครับ เดี๋ยวจะซื้อมาใหม่ครับผม แล้วก็น็อตเลสตรงขาปั๊มนะครับ โหลดหน้าประมาณ สองจุดสาม นิ้วนะครับผม นี่นะครับนี่แล้วน็อตเลสตรงบูตตะกร้านะครับ สามตัวครับ สั่งจากลาซาด้าครับ พูดมาครับ ก็เบาะเป็นเบาะกิจครับนานแล้วครับ นี่ครับเบาะกิจซื้อช่วงนั้นซื้อประมาณสี่ร้อยกว่าบาทในลาซาด้าครับ แล้วก็ท่อเคแมนนะครับ ซื้อมาประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับ นี่ครับคอประมาณนี้นะครับ คอสีฟ้าสีดำหมดละก็นาเลดนิดนึงครับ ตอนทำเครื่องมาก็น่าหายละ <laughs> น่าหายแล้วครับ อันนี้ก็เป็นน็อตเลดครับ ตัวละยี่สิบกว่าบาท ซื้อจากร้านแถวบ้าน อันนี้ดุมซื้อมาจาก Lazada เหมือนกันครับรุ่น Lazada ซื้อมากับล้อหน้านี้ครับ ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทครับ ล้อข้างหลังเหมือนกันครับ อาร์กอนหนึ่งจุดสี่แล้วก็ยางข้างหลังจะเป็นหกสิบเก้าสิบนะครับ ก็จะเน่าๆหน่อยรถใช้งานครับดุมสเตอร์เรียบร้อยครับ ซื้อมาจากเพื่อนสองร้อยนะครับ แล้วก็เนี่ยต้องมีแล้วก็นี่ครับเน่าๆหน่อยแก่ๆนะครับ แล้วก็สเตอร์เป็นสิบสี่ยี่สิบเจ็ดนะครับ อาร์มเดิมร้อยสิบก็ขาตั้ง ซื้อมาจากร้านปาหนวดเก้าสิบบาทครับ ทรงไม่ค่อยมีอะไรมากครับ มันก็ประมาณนี้แหละครับ ทรงมันเราใช้งานเนาะ นี่ครับ ผมครับ จบคลิปแล้วครับผม